สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Action Tour อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลย สะพานสองดินแดนแม่สารักนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่า เป็นได้เปิ้นถึงฮ้องว่าสะพานสองดินแดนนะ ก็ที่ผมอยู่อยู่ที่นี่เนาะเป็นจังหวัดเจียงใหม่ครับตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่ ส่วนถ้าขี่รถข้ามขัวไปฝั่งปุ้นก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ ก็เปิดก็เลยฮ้องว่าสะพานสองดินแดนเนาะฟังบ่ผิดนะครับอำเภอเมืองครับผม หลายคนอาจคิดว่าเอ้ยมันอยู่ติดแม่สวยแต่แต่ยายว่าเป็นอำเภอเมืองนี่นะแต่มันเป็นอำเภอเมืองครับเปิ้นว่าอำเภอเมืองเขาบอกว่าอำเภอเมืองนะลำน้ำที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ลำน้ำกกเด้อไปไปดูลำน้ำกกสักหน่อยเนาะโอ้น้ำหนักเนาะเนี่ยครับน้ำกกเด้อนี่นะก็กล้องตัวนี้ผมอาจจะอู้ด้วยน้ำเสียงที่ดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเสียงมันก้อยนะครับ ปากพอจะอมกล้องนี่ละเสียงยังผมได้ยินด้วยโอ้น้ำเชี่ยวนะเนาะนะครับฝั่งนี้เป็นจังหวัดเจียงใหม่อ่าไปฝั่งนี้จังหวัดเจียงไฮ้นะครับ มันก็เลยเปิดก็เลยฮ้องว่าสะพานสองดินแดนเนี่ยเนาะบรรยากาศดีดีก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ว่าจะพาไปแอววัดแอววาห้องนะวันนี้นะ ว่าจะไปแอววัดพระธาตุแสงรุ้งเนี่ย วัดพระธาตุแสงรุ้งนี่ก็อยู่ตำบลแม่นาวางนะครับอำเภอแม่อายเนาะ เป็นหมู่บ้านแม่เมืองน้อย เนาะ วัดพระธาตุแสงรุ้งนี่นะ ก็ วัดพระธาตุแสงรุ้งนี่นะ ก็ตะกี้ผมอ่านในมือถือเปิ้นว่าเป็นวัดที่ว่าเก่าแก่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเลยนะ เป็นอยู่ในหมู่บ้านแม่เมืองน้อยนะครับ ก็สำหรับเส้นทางที่ผมจะเดินทางไปวัดแม่เมืองน้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะขี่รถ รถขึ้นไปนี่เลยครับ รถข้ามขวานี่ไปเลย เขาก็อย่า ข้ามไปแอว จังหวัดเชียงรายสักหน่อยเนาะมันผ่านจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ เลี้ยว ขวาไป ย้อนกลับไปที่อ่าตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อายนะครับย้อนไปย้อนมานะพอดีเป็นคนชอบขี่รถแบบอ้อมไปอ้อมมานะครับม่วนดิชมวิว จะว่าไปแล้วก็ไปเลยดีกว่านะครับอู้ยาวเดี๋ยวมันจะยาวเนาะไปลุย อันนี้เชียงใหม่ ข้ามไปเชียงรายสักจำร่ำเนี่ยกะเนาะ เดี๋ยวโกงเข้ามาที่ แม่นาวางต่อ เอาไปแอลเจียงไฮ้ก่อน มาแล้วเจียงไฮ้ที่นี่เจียงไฮ้แล้วเด้อ <laughs> อ่าเนี่ย บ้านแม่สลักเหมือนกันเนาะนี่เนาะแต่เป็นตำบลห้วยชมพู อำเภอเมืองนะครับเนี่ย ตะกี้ป้ายมันมีเขียนบอกอยู่นะเป็นหมู่บ้านแม่สลักแล้วก็อำเภอเมือง โอ้บ้านแม่สลักนี่ สองจังหวัดกันไงนี่ <laughs> เอาละเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย เลี้ยวเข้านี่นะ นี่ เลี้ยวขวา วัดพระธาตุแสงรุ้งเลี้ยวเลี้ยวขวาเนาะ วัดพระธาตุแสงรุ้งเลี้ยวขวา อืมหันหันอยู่หันนะฮะได้
แล้ว ดีๆเนอะ
ดีๆวัดพระธาตุแสงรุ้ง โอ้หันละอยู่นี่ก็หันละนะ โอ้ เอ้า เห็นทีแล้วเนี่ย
เดินเข้ามาแม่ก็
ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ
โอ้ก็
เป็นวัดเก่าแก่ พันสี่ร้อยปีอ่ะ อ่าในมือถือนะ อืม วัดป่าดอยกองมูว่ะชื่อเก่าเปิ้นน่ะ
เรา โอ้ย โอ้สวยขนาด
วัดพระธาตุแสงรุ้งอ่ะ อ๋อนี่แล้วเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดพระธาตุแสงรุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเตียวแอวไปรอบๆนะเนาะ นี่ บรรยากาศ พามาดูบรรยากาศ วัดพระธาตุแสงรุ้งเนาะ อืม งามงามเนาะ อืม โอ้เป็นลานกว้างเลยเนี่ย โอ้ลานกว้างเลยเนาะ เป็นลานกว้างเลยเนาะ เนี่ยนะครับที่เปิ้นฮ้องว่าวัดพระธาตุแสงรุ้งนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ อันนั้นก็ยัง น้ำกกอยู่นี่ก็ยังหันอยู่นะเนาะ ตำลุ่มนี่สวนส้มหมดเลยนะนี่ใช่น้องนะ
เจ้าธรรมชาติสุดๆเลยจ้า
โอ้โหเนี่ยสวนส้ม
สวย
ต้องอยู่ไกลๆท้ายนะมามาอันบ่เข้ากล้องเลย อยู่นอกกรอบหมดเลยนี่
อ๋อสวยขนาด
โอ้เนี่ยนะครับ วัดพระธาตุแสงรุ้ง
เหลืองทอง
ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย หมู่บ้านแม่เมืองน้อยเนาะ งามงามเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่หน่อยเนาะ โอ้ย บ่เข้ากล้องกันเนี่ยฮะโอ้นอกกรอบไปเยอะเลยนะคือของแต่นี่สูงขนาดเลยนะเนาะ สูงขนาดเลย เนี่ยครับที่เปิ้นว่า สันนิษฐานว่าสร้างโดยพระเจ้าโฮมมหาราชนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติมายาวนานจน พันสี่ร้อยปีอะ ชื่อเก่าเปิ้นชื่อวัด ป่าดอยกองมูเนี่ยนะอ่านในมือถือมานะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
แม่นละ
บรรยากาศรอบๆ เป็นลานกว้างที่นี่เป็นจุดชมวิวเนี่ยถ้าหันมาอย่างนี้ก่อนเนี่ยตั้งลุ่มเนี่ย
เห็นวิวแล้วรอบ
เนี่ยสวนส้มสวนส้มทั้งนั้นเลย สวนส้ม
น้ำก๊ก น้ำก๊กสายตัดผ่านตัว
<laughs> ปุ้นก็เป็นน้ำก๊กเนาะ ว่าจะบะลงตางอะนะลงเหมือนเดิมอะไปไหนบะลงนี่ตึงมีนะ นี่นี่ขนาดอยู่ไกลไทยขนาดแล้วนะโอ้ยังเจดีย์เป็นใหญ่เนาะ พระธาตุเป็นใหญ่เนาะ
สวย
สวยงามมากนะเนี่ยพระธาตุแสงรุ้งเนี่ย อืม เอาเตียวรอบๆกัน
ถ้าเราประวัติเปิ้ลอ่ะ ให้หนูลองไปดูเหรอ ลองดูเหรอ เนี่ยนะ
อ๋อนี่นี่นี่
ประวัตินี่เหรอ
ประวัติของพระธาตุแสงรุ้งนี่เนาะ
ดูเลย
เนี่ย วัดพระธาตุแสงรุ้งชื่อเก่าเปิ้นมีชื่อว่าวัดป่าดอยกองมูน่ะ
นั่นละ
เป็นวัดร้างเก่าแก่อายุมากกว่า พันสี่ร้อย ปีนี่ นี่ อืม
พระเจ้าพมหาราช
พันสี่ร้อย ปี เป็นอีกวัดหนึ่งของอำเภอแม่อายสันนิษฐานว่าสร้างในรัชสมัยพระเจ้าโฮมมหาราชเนาะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านแม่เมืองน้อย ผ่านไปผ่านมาทางนี้แวะขึ้นมาแอวได้ งามขนาดเลยเนี่ย เป็นพระธาตุที่โตใหญ่เนี่ยถือว่าใหญ่นะขนาดกล้องนี่เลนมุมกว้างแล้วนะยังเก็บบ่หมดเลยนะ <laughs> ดู สูงขนาดเลยครับงามขนาดเลย เดี๋ยวเตียวแวดพระธาตุจากหน่อยเนาะ อืม มาตรงมานี้ เนี่ย ขึ้นมาตะกี้ขึ้นขึ้นมาทางปุ้นเนาะ เตียวแอลตำรานเนี่ยกว้างนะ ร้านกว้างขนาดวิวดีขนาดเลย เตียวรอบๆพระธาตุ อืม อืม งามเนาะดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็งามมาเนี่ย คือ คือพระเจดีย์เปิ้นเปิ้นเปิ้นใหญ่ขนาดเลย กล้องเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานี่เก็บเข้าจอหมด <laughs> โอ้โหพระธาตุแสงรุ้ง ก็อย่างที่บรรยายไปตะกี้เนาะสร้างสันเป็นสันนิษฐานว่าสร้างโดยพระเจ้ามหาราช เป็นวัดเก่าแก่ที่มี อายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีอ่ะ เอ้ารอบละเนาะ <laughs> รอบแล้ว ชมวิวต่อ ปุ่น
ปิ่นโตร่วมสร้างบุญ
อืม
ปิ่นโต
มาที่เดิม อ๋อ
บอกแล้ว
วนพระธาตุครบหนึ่งรอบแล้ว <laughs> ลานกว้างขนาดเลยนี่
เข้าไปในนี้ก่อนค่ะ ชม เราอยู่ ถ้ามันมีสวนจ้ะพระพรหมมหาราชจ้ะ อ๋อนี่เหรอ
อ๋อเนี่ยครับ
พระพรหมอนุสาวรีย์
เนี่ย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  เนี่ยพระเจ้าโฮมมหาราชอนุสาวรีย์พระเจ้าโฮมมหาราชนะครับเนี่ย
อนุสาวรีย์
เดี๋ยวพอตั้งหน้าเนาะ
ไปแล้วหน้าปุ๊บ
โอ้ อืม เดี๋ยวไปดูนี่นี่ ไมค์ตัวนี้เสียงมันบ่ค่อยดังเนาะ จำเป็นได้อู้ เสียงดังๆหน่อย ปากพอจะโอมกล้องลำเดียวเนี่ย เสียงยังได้ยินเดี๋ยวเนี่ย อืม อืม เอาละปะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สำหรับวัดพระธาตุแสงรุ้งเลยนะใครจะมาแอลก็มาแอลได้เลยนะครับอยู่ตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เนาะ